หรืออยากแบบ อยากคุยกันแบบมีปฏิสัมพันธ์แต่อาจจะไม่ได้ลึกซึ้งเกินไปหรือแม้แต่อาจจะมีปฏิสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งก็ตามอันนี้ไม่ว่ากันมันเป็นเรื่องปกติหลายคนเนี่ยเป็นแต่หลบซ่อนใช่ไหมไม่ได้เปิดเผยอะไรจริงจังแต่หลายคนบางคนก็เปิดเผยเพราะเขารู้สึกว่ามันไม่ได้ผิดไอ้เรื่องเนี้ยมันไม่ได้ผิดอะไร กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เราต้องเปเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการประพฤติผิดในกามคำว่าประพฤติผิดในกามมันเข้าองค์ประกอบไหนไปเอาของคนอื่นที่เขามีเจ้าของแล้วมาเป็นของเรา คำถามคือเราไปเอาคนที่เขามีเจ้าของแล้วมาเป็นของเราหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ไปเอามายังไม่ผิดทำได้จะเหงาแค่ไหนก็ไม่ได้ว่าอะไรทำได้แต่ถ้าเขามีเจ้าของแล้วเราไปเอาเขามาเป็นของเราแม้จะมีปฏิสมพันธ์เขาเรียกว่าปฏิสนธิ สมสู่เขาใช้คำว่าอะไรวะ ร่วมเพศเหรอหรือว่าการคบกันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเขามีเจ้าของแล้วนับว่าผิดทั้งหมด แต่คำถามคือถ้าเขาเนี่ย มีเจ้าของในบริบทเช่นเขามีพ่อมีแม่พี่สาวน้องสาวพี่หญิงน้องหญิงพี่ชายน้องชายปกปักรักษาคุ้มครองหวงแหนเขาอยู่แล้วเราไม่ขออนุญาตเขาก่อนไปเอามาอยู่กับเราอันนี้ผิดนะเข้าองค์ประกอบประพฤติผิดในกามหลายคนไม่รู้นะเวลาเราคบกับใครก็แล้วแต่ต้องไปบอกพ่อแม่เขาด้วยนะต้องไปเจอพ่อเจอแม่เจอผู้ปกครองเขาพูดง่ายๆเพราะอะไรพ่อแม่เขารักษาเขาอยู่ยังให้เงินให้ทองให้ข้าวให้น้ำดูแลบำรุงชุบเลี้ยงกับบุคคลนั้นอยู่ถ้าไปเอามาแล้วไม่บอกกันนับว่าประพฤติผิดในกามผิดศีลข้อ3ด้วย ดังนั้นเนี่ยต่อจากนี้ไปเวลาเราจะคบใครเนี่ยไปบอกกันคบกันแต่ถ้าจะแค่ดูใจกัน มึงก็อย่าเพิ่งรีบร้อนเอากันอย่าเพิ่งรีบได้กันรอก่อนใจเย็นๆรอถ้าอยากจะมีปฏิสัมพันธ์กันจริงๆค่อยไปบอกพ่อแม่เขาว่าเราจะคบหาดูใจเกินเลยกว่านี้แล้วนะคุยกันไปพาไปเจอกันก็ได้เขารู้อยู่แล้วแหละ เขารู้อยู่แล้วมันคงไม่ใช่รุ่นพี่ติวหนังสือหรอกใช่หรือเปล่ามันสามารถรับรู้ได้คนเป็นพ่อเป็นแม่ให้เขารับรู้ไว้ภายใต้ของคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเปิดโอกาสให้เราเนี่ยมีโอกาสในการได้คบกันไม่จำเป็นต้องบอกว่าหนูเนี่ยจะเอากับคนนี้แล้วนะไม่จำเป็นแค่บอกว่าโอเคเราจะมีโอกาสสร้างเหตุสร้างปัจจัยในการคบกันดูหาใจกันหรือเป็นเพื่อนเขารู้ได้มันไม่ใช่ปัญหาขอให้รู้ไว้จะได้ไม่ทำความผิดพลาดเกิดขึ้นทีนี้ปัญหาความเหงาจะแก้ยังไง วิธีการแก้เนี่ยคือมีสติสำรวมระวังอยู่กับปัจจุบันอยู่กับตัวเองให้มากที่สุดพยายามฝึกอยู่กับเพื่อนกับฝูงฝึกอ่านหนังสือดูหนัง ฟังเพลงแต่อาจารย์บอกว่าความเหงาเนี่ยมันไม่ได้ผิด มันผิดตรงที่เราเหงาไม่จบไม่สิ้นแล้วพยายามจะหาคนอื่นเนี่ยมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยสงบกับความเหงานี้สุดท้ายถ้าเราไม่แก้ไขที่ตัวเองอ่ะ มันจะไม่สามารถทำได้เลยสุดท้ายเราจะพยายามหาคนอื่นเนี่ยแก้ความเหงาเราตลอดเวลาวิธีการคือฝึกอยู่กับตัวเองบ่อยๆมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันยอมรับตามความเป็นจริงว่าเราต้องฝึกอยู่ตัวเองให้ได้นะบางคนมันมีจริงๆนะมันนอนคนเดียวไม่ได้ จริงมันนอนคนเดียวไม่ได้ ถ้าไม่ใช่ผู้ชายมันก็จะเอาเพื่อนมานอน เอาผู้หญิงมานอนเอาผู้ชายมานอนเอาเพื่อนมานอน มันพยายามจะหาคนมานอนเพราะมันนอนคนเดียวไม่ได้ อาจจะเคยเจอหลายคน มันไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ มันต้องมีคนอื่นอยู่ตลอด อย่างบางคนเนี่ยมีภาวะที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า พวกเนี้ยบางคนก็อยากอยู่คนเดียว บางคนบางทีก็อยากอยู่หลายคน บางทีก็ต้องการเอาใจใส่จากคนอื่น มันจะมีอย่างเงี้ยสลับกันไป วิธีคือกลับมาแก้ไขที่ตัวเราเอง ด้วยการพยายามฝึกฝนอบรมตัวเองบ่อยๆ ว่าคิดอะฝึกคิดพูดง่ายๆฝึกแก้ไขความคิดตัวเองอะความคิดเราเนี่ยมันจูนตลอดเวลา เวลาเราอยู่คนเดียวแล้วมันรู้สึกเกิดความกลัว มันไม่มีใครคุยด้วยเพราะเราอาจจะเป็นคนพูดมากกันบางทีอะเราก็เลยรู้สึกว่าอยากให้คนอื่นเนี่ยมานั่งคุยกับเรา แต่บางทีเนี่ยเราลองฝึกอยู่กับตัวเองโดยไม่ต้องพูดก็ได้ สงบสงบงบเงียบอยู่กับตัวเองเนี้ยง่ายๆ เปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดตัวเองใหม่ ถ้าเราสามารถเปลี่ยนความคิดตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องเอาคนอื่นเนี่ยมาเป็นที่พึ่ง พึ่งตนเองก็ได้วะ โดยอาศัยหลักคำสอนพระพุทธเจ้า พึ่งตัวเองก็ได้วะ โดยอาศัยหลักเหตุผล ในการดำรงชีวิตว่าทำไมเราต้องอยู่คนเดียว แล้วมองเห็นโทษในอนาคตว่า ถ้าวันหนึ่งไม่มีใครอยู่กับเราล่ะ แล้วเราจะแก้ไขความเหงานี้ยังไง ถ้าวันหนึ่งเนี่ยไม่มีใครสามารถอยู่กับเราได้เลย แล้วเราจะอยู่กับเราตัวเราเองเนี่ยอยู่ได้ยังไง มองเห็นโทษไว้ซะ แล้วเราจะมีอุบายเป็นเครื่องออกจากสิ่งนั้น ประมาณนี้เนาะไม่อยากด่าแรงอ่ะ